จ๊ะ
ไปนะคะราศีกรกฎค่ะ
ราศีกรกฎนะคะ ราศีกรกฎช่วงนี้คุณไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครไหมเหมือนกับว่าเราโลกส่วนตัวสูง เริ่มมีกำแพงแก้ว <laughs> โลกส่วนตัวสูง อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์แล้วก็ความคิดนิดนึงนะ เหมือนกับว่าเราอยากปลีกวิเวกอะบางท่านนะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีฉันอยากไปแบบว่าไป อะไรนะไปฟังเทศน์เข้าวัดทำบุญอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากทำบุญเยอะๆเหมือนไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครอะ
อันนี้ตรงเพื่อนหนูเกิดราศีกรกฎเมื่อวานเพิ่งโทรมาชวนไปทำบุญ
ฮะ เหรอ อ่า
ช่วงนี้ดูเหมือนหมกมุ่นจริงๆทุกคน
เหมือนเขาพยายามที่จะแบบว่าทำให้จิตใจเขาสงบเขารู้ตัวแหละว่าตอนนี้คืออารมณ์เขาอะมันขึ้นขึ้นลงลงเขาพยายามที่จะแบบว่า
อันนี้
save ตัวเองนะถ้าเกิดฉันยังเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยไม่ได้แล้วฉันจะต้องหาที่เหมือนกับว่า หาที่พึ่งทางใจใช่
เพิ่งทางใจ
เขาก็จะแบบว่าอยากจะทำบุญอยากจะนั่งสมาธิบางคนเนี่ยอยากไปบวช3 วันก็มีนะ เออจริงๆแล้วก็สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาหวังนะคะเขามีเหมือนมีเรื่องเกี่ยวกับบ้านเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวแต่ว่าเขาก็จะสมหวังนะ ดีนะจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะในช่วงของปลายปีสำหรับราศีกรกฎจะมีข่าวดีแต่ว่าตัวเขาเนี่ยก็ยังจะคงความเป็นตัวตนของเขาอยู่เช่นโลกส่วนตัวสูงก็ยังจะเป็นอย่างนี้ไปอีกเรื่อยๆแล้วราศีกรกฎเนี่ยคุณเป็นคนโชคดีตรงที่คุณมีเซนส์ในที่นี้ไม่จำเป็นจะต้องว่าแบบโอ้โหฉันเห็นผีตาทิพย์
อืม
เขาอะเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษไงรู้ไหมเขาสามารถสแกนคนได้ว่าเฮ้ยคนนี้มันคบได้ไอ้คนนี้มันจริงใจ
อ่า
เนี่ยคือข้อดีของคนราศีกรกฎดังนั้นเนี่ยคุณเก็บสิ่งพิเศษของคุณเนี่ยเก็บไว้ใช้ในยามคับขันเช่นเราจะต้องไปสมัครงานหรือว่าเราต้องไปทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของคนใช่
อืม
อย่าฟังใครให้เชื่อความรู้สึกของตัวเองแล้วจะดีเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีเซนส์อยู่แล้ว
มีเซนส์อยู่แล้วอืม
yes ถูกต้อง แล้วก็เรื่องของการงาน การงานเนี่ยจะติดปัญหาเกี่ยวกับคนบางทีเราเหมือนกับว่าฉันรู้แหละว่าฉันจะต้องมีแบบเฮ้ยฉันจะต้องได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่เลยแต่มัน มีเกี่ยวกับคนเข้ามาปัดแข้งปัดขาเหมือนกับว่าผลงานของเราเนี่ยเราตั้งอกตั้งใจทำมาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคนก็มาขโมยผลงานของเราไป
อืม อ่า
ราศีนี้เขาเป็นคนที่ทำคุณไม่ค่อยขึ้นนะ น่าสงสารนะแต่ว่าเดี๋ยวจะบอกวิธีแก้ให้แหละ
อืม
เพราะว่าถ้าแก้ไขแล้วเนี่ยคุณก็จะได้ประสบความสำเร็จในช่วงของปลายปีอาจจะมีอุปสรรคบ้างอะไรบ้าง
อืม
นะคะแล้วเขาเป็นคนเก่งเป็นคนขยันด้วยงานจะเข้ามาหลายทิศทางนะคะบางคนทำในเรื่องของเป็นงานที่เป็นจ็อบหรือว่าบางคนมีงานพิเศษงานประจำอยู่แล้วอาจจะต้องมีแบบงานพิเศษเพิ่มเข้ามา
อืม
นะคะ เช่นในเรื่องของบางคนมีงานออฟฟิศอาจจะแบบทำเอกสารเพิ่มหรือว่าไปเปิดร้านชาไข่มุกเพิ่มอย่างเงี้ยื
อ ม
แล้วจะดีแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับคนนิดหน่อย เรื่องของการเงิน การเงินเนี่ยอยู่ในระดับที่พอใจอยู่แล้วก็จะมีผู้ใหญ่คอย support ช่วยเหลือแต่ว่าตัวเราเนี่ยจะถามว่ามีคนช่วยแต่มีเงินเก็บไหมเงินเก็บยังไม่มีหมดไปกับเรื่องของอาหารการกิน อุดมสมบูรณ์เหลือเกินช่วงนี้ปลายปีนี้ถ้าเกิดกินแล้วมันไม่เครียดก็กินไป นะคะแล้วก็ไอ้ที่บอกว่าเดี๋ยวจะออกจากบ้านเนี่ยไปแค่นี้แหละไม่ได้ซื้ออะไรหรอกแต่กลับมาได้ถือของเต็มบ้านเลย
อ่า
ต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับรายจ่ายนิดนึงนะจ๊ะราศีกรกฎเดี๋ยวปลายปีไม่มีเงินไปเที่ยวนะลูก ต่อมานะคะเรื่องของสี สีที่เสริมดวงราศีกรกฎให้เน้นสีแดง สีแดงนะคะจะดีมากสำหรับราศีกรกฎแล้วก็สีดำแล้วก็สีม่วงสีส้มสีน้ำตาล
อืม
แต่ถ้าเกิดดีที่สุดเลยนะให้เป็นสีน้ำตาลกับสีส้มแล้วก็สีแดง ออกแนวโทนสว่างสว่าง
อืม สว่างสว่างสีร้อนร้อนหน่อยร้อนแรง
ใช่ร้อนๆหน่อยนี่เมื่อเธอร้อนนักเธอก็ฟาดไปเลย ต่อไปเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะต้องแบบว่าเหมือนจะต้องบูชาให้แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของ ไหว้พระเจ้าตากพระนเรศวร เพราะอะไรทำไมถึงต้องเป็นพระเจ้าตากพระนเรศวรเพราะตอนนี้เธอมีแต่เลือดนักสู้ อารมณ์ร้อนไง
อืมอืมอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้อน
ไปดับหน่อย
แก้เคสแก้เคสสักนิดนึง
ไปดับนิดนึงแก้เคสนะลูกนะไหว้พระเจ้าตากไหว้พระนเรศวรนะคะลูกให้เราแบบว่าเราอย่าไปฟาดฟันกับอะไรเลยเราไปไหว้ท่านดีกว่าให้สงบจิตสงบใจ
อ
นะคะแล้วก็จะดีจะมีสิ่งดีเกิดขึ้นนะคะสำหรับราศีกรกฎ
ืม กรกฎ
เรื่องของสุขภาพเนี่ย เหมือนกับว่านอนน้อยไหมช่วงนี้พักผ่อนเยอะๆนิดนึงนะคะแล้วก็บางท่านเนี่ยมีอาการแบบว่าร้อนร้อนเขาเรียกว่าร้อนวูบวูบวาบเหมือนมันจะไข้ก็ไม่ไข้
อืม
บางทีแบบจะป่วยก็ไม่ป่วยจะกินยาดักไว้เอ๊ะมันก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นเพราะว่าช่วงนี้ฮอร์โมนเราแปรปรวน
อ
เนี่ยแหละเกิดจากสิ่งที่เราแบบว่าเรานอนน้อยแล้วก็ทำให้ฮอร์โมนในร่างกายเราแปรปรวนมันจะยาวไปถึงปลายปีทำให้เราแย่นะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องหันกลับมาดูแลตัวเองแล้วอาจจะแบบว่าเหมือนดื่มน้ำน้อยไปด้วยเนี่ยราศีกรกฎเนี่ยดื่มน้ำเยอะๆนิดนึงก็ดีเหมือนกัน
ืม อื ม